ก้าวหน้าก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัทธา ก้าวย่างกันอย่างมั่นคงด้วยความใสโปร่งนะตรงไปตรงมา ถึงเวลาของการวัดใจเพื่ออนาคตใหม่ ท้องถิ่นไทยก้าวหน้า
สวัสดีครับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลอาจสามารถทุกๆท่านนี่คือเสียงของกลุ่มอาจสามารถก้าวหน้าผมนายเทพพรจำปานวลอดีตนายกเทศมนตรีตำบลอาจสามารถเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมาได้สร้างผลงานเป็นที่โดดเด่นเห็นเป็นที่ประจักษ์พัฒนาอย่างต่อเนื่องและสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนพวกเราพร้อมแล้วที่จะขออาสากลับเข้ามาบริหารเพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
หน้าน้ำใหม่ใจจริงพูดจริงทำจริงมีอุดมการณ์โปร่งใสจริงใจชัดเจนไม่แอบซ่อนเร้นเน้นแต่ทำงานเพื่อบ้าน
เรามาร่วมกันขีดเส้นทางเพื่อความเจริญครั้งยิ่งใหญ่ไปสู่อนาคตใหม่พร้อมๆกันเรามาร่วมกันใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้เลือกนายเทพพรจำปานวลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลอาจสามารถเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
มันต้องพัฒนาให้เต็มที่เพราะว่าเงินภาษีของเหล่าชาวประชาดูทุกไปก็ถอยหลังรู้ทุกทีจะเลือกกันแบบนี้หรือว่าจะเลือกก้าวหน้าก้าวหน้า ก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัทธา ก้าว
จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นทนายความและเป็นหัวหน้าสำนักกฎหมายเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีได้รับการยอมรับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการดำเนินคดีมาอย่างมากมายเป็นคนมีความรู้ความสามารถมีวิสัยทัศน์มีความเชี่ยวชาญเป็นนักบริหารเป็นนักพัฒนาใจซื่อมือสะอาดโปรดเลือกนายเทพพรจำปานวลเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
จับมือเดินไปด้วยกันไปร่วมสร้างฝัน สร้างความก้าวหน้า ก้าวหน้าก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัทธา
เรามาร่วมกันสร้างการเมืองรูปแบบใหม่การเมืองที่สร้างสรรค์ไปกับคนรุ่นใหม่ความคิดใหม่เทศบาลตำบลอาจสามารถต้องก้าวหน้าก้าวไกลเพื่อประชาชนไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่า
ก้าวหน้าก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัทธา ก้าว
เทศบาลก้าวหน้าประชาชนก้าวไกลไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าคูหาเลือกนายเทพพรจำปานวลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลอาจสามารถเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เอาหัวใจมากองรวมกันเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์พัฒนาอย่างต่อเนื่องต้องเลือกนายเทพพรจำปานวลอดีตนายกเทศมนตรีเพื่อกลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลอาจสามารถอีกครั้งหนึ่งโปรดเลือกนายเทพพรจำปานวลเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ก้าวหน้าน้ำใหม่ใจจริงพูดจริงทำจริงมีอุดมการณ์โปร่งใสจริงใจชัดเจนไม่แอบซ่อนเร้นเน้นแต่ทำงานเพื่อบ้านขอทำเต็มที่เพื่อท้องถิ่นเรานี้ ได้ก้าวหน้า จะก้าวหน้าหรือจะย่ำอยู่กับที่คิดกันให้ดีครับลุงป้านาอาหมดยุคซื้อเสียงขายสิทธิ์แอบไปทำงุบงิบจ่ายเงินให้ไปกาได้เวลาก็ถอนทุนมโหฬารไม่ได้ห่วงลูกหลานอาจถึงขั้นอนาถางบประมาณต้องพัฒนาให้เต็มที่เพราะว่าเงินภาษีของเหล่าชาวประชาดูทุกไปก็ถอยหลังรู้ทุกทีจะเลือกกันแบบนี้หรือว่าจะเลือกก้าวหน้า ก้าวหน้า ก้าวให้ไกล